ตอนนี้เรามาถึงที่บ้านของน้องตาต้านะครับ ตอนนี้เราพามากันที่ฟาร์มวิวนะครับ ของน้องตาต้าใช่ไหมเสียเป็นไงครับ
ใช่ครับ บรรยากาศท้องทุ่งนะ
น้องทุ่งน้องทุ่งฟาร์มวิว เดี๋ยวเสียจะลองชิมลอลิงร่าเริงนะครับลองดูดูสีหน้าเสีย
ลองก่อนจะกินครับลองดมก่อน
เอาขอไปแล้วออกไปแล้ว
อ่า
กินดีกินดีครับกินดี
ดื่ม
แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะดีเหมือนกลิ่นหรือเปล่าครับผมต้องลองชิมครับ
โอ้ยผ่านลำคอไปไหมครับเสีย
รสชาติดีมากครับก็เดี๋ยวเรามาสำราญกันต่อแล้วกันครับ
นะครับ
ครับเดี๋ยวนี้เป็นป้องพุงใหญ่ครับ
พี่ดูผิดนะคะน้อง
เท่าไหร่ครับ
น่าจะ80อะ
ตรงนี้ครับ อันนี้คือข้อเสียของคนที่หนีเมียมาเที่ยวนะครับ กรรมมันตามทัน นะครับ เป็นไงครับตาต้าครับ
ก็ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เอาก็บ้าน อยู่ที่บ้านมึงไม่ต้องมาถามกู มึงต้องถามมึง